นะครับสวัสดีภาคบ่ายนะครับแอดมินก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับภาคเที่ยงไต้หวันครับโอเคนะได้กันนะครับสำหรับสายเน้นนะครับ31นะครับรูด3เน้นเจาะ31เสียดาย13มาบนนะครับแต่3ตัวไม่เข้านะครับเราลง831นะแอดลง831มา313นะครับผมนะมัน8มาครึ่งเดียวครับผมอยากให้มาเต็มตัวนะเสียดายนะมาครึ่งตัว มันไม่จ่ายเว็บไม่จ่ายนะครับมาครึ่งตัวนะอด3ตัวไปแล้วก็ นอยสตาร์นะครับผมนอยสตาร์ก็ไปดูก่อนเข้าหรือเปล่าเข้าเด้ง51นะครับผมนะ นอยสตาร์ก็เกือบ3ตัวนะแอดลง752นะครับผมนะมันมา751นะ ก็อดไปอีกนะครับผมเสียดายมากส่วนททก็หลุดไปนะครับสำหรับสายหุ้นไทยแอดก็ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผมนะ อ่ะ ก่อนอื่นก็จะมาลงนี่ครับผมมาให้ดูนะ นี่นะครับสำหรับใครยังทันนะครับผมแอดยัง ไม่ได้เน้นหวยรัฐบาลนะ6ให้เน้นบนนะครับผมรูด ถ้ารูดทั้งบนทั้งล่างก็ให้เน้นไปที่บนนะครับเปอร์เซ็นต์มาบน 70% นะครับถ้ามานะครับผมโอกาส 70-80% จะมาบนเยอะกว่ามาล่างนะครับผมนะ ใครเน้นก็เน้นรูดบนนะครับ6นะรูดบนนะครับ6นะ ตามนี้นะครับผมนะ ออมสินแอดก็ให้ซื้อ615165ไปด้วยนะครับแต่ หัวใหญ่ก็กลัวเฉียดแต้มหนึ่งนะครับผมนะ561 562นี่จะดีนะครับผมอ่ะมาดู ตอนนี้ก็กำลังจะลุ้นนี้นะครับผมนี้บ่ายนะครับจะมาลงภาคบ่ายคือจีนบ่ายให้นะครับแอดให้อะไรครับผมมา เน้นการรูด7นะครับผมนะ อาจจะหุ้นอาจจะลงไปลบได้เปอร์เซ็นต์ที่จะลงไปลบสูงนะครับผมนะหุ้นจีนบ่ายนะไปดูทำไมลงไปลบสูง นี่ครับมันตกลงอย่างมากเลยนะ นี่ครับแรงต้านมาอยู่ที่20กว่าจุดนะครับผมนะเปอร์เซ็นต์ที่จะลงลบดูสิครับผมนะ จาก บวกไป50 60 70จุดนะลดลงมาตั้ง20กว่าจุดนี้ดิ่งลงมาเรื่อยๆแรงต้านมีอยู่ที่10กว่าจุด12จุดนะครับผมนะ ถ้ามันได้ลงทีนี้มันอาจจะเลย12จุดไปได้นะครับผมนะ ต้องคอยจับตาดู ใครจะซื้อก็นะก็ตามนั้นครับ รูท7นะครับจอเน้นก็76นะครับผมนะ จีนบ่ายนะจอเน้น76 3ตัว276นะครับชุดเจาะก็นี่ครับแคปหน้าจอนะอีกตัวที่แอดจะลงให้ก็ซื้อไว้ก่อนนะครับนี่ KVP บ่ายนะครับผม รูดคู่62ครับชุดเจาะตามที่เห็นนะครับผมนะ ก็แคปหน้าจอไปครับโชคดีมีตังใช้เดี๋ยวแอดไปลุ้นธกสแล้วก็ลุ้นนี้ก่อนนะครับผมนะรวยๆครับผม